อ้อนเกวลินเล่นละครทิ้งทวนสุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นนักร้องและนักแสดงมากความฝีมืออีกคนหนึ่งสำหรับอ้อนเกวลิน เข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกเมื่ออายุ สิบห้า ปี และมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ล่าสุดเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์หลังมาร่วมพิธีบวงสรวงละคร เคหาสน์นางคอย ค่ายมุมใหม่ถึงเรื่องที่กลับมารับงานละครในรอบ สิบห้า ปี ก่อนประกาศอำลาทิ้งทวนเป็นเรื่องสุดท้าย กลับมารับละครในรอบกี่ปี นับๆอยู่นานไปจนคิดว่าน่าจะประมาณ สิบห้า ปีได้ ถามว่าทำไมหายไปนานขนาดนั้น คือเป็นความตั้งใจที่จะไม่รับด้วย ระหว่างทางก็มีติดต่อมาตลอด แต่จังหวะไม่ได้บ้าง ไม่ถูกใจบทบ้าง แต่สาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจกลับมาเล่นละครเรื่องเคหาสน์นางคอย เป็นเพราะชอบบท และก็เป็นช่องเจ็ด เป็นค่ายกันตนา เป็นพี่ตุ๊กตา ซึ่งเราก็เคยแจ้งเกิดกับกันตนามาก่อน ซึ่งเรื่องแรกของเราที่ทุกคนรู้จัก เราก็เป็นของค่ายกันตนา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะทิ้งทวนกับกันตนา พอได้กลับเข้ามากลองถ่ายอีกครั้งรู้สึกเป็นยังไงบ้าง จูนตัวเองอยู่พักหนึ่งค่ะ แต่ด้วยความที่พอเป็นทีมงานเก่าก็แปลกใจอยู่ เพราะแต่ละคนจำเราได้หมด แล้วก็เข้ามาทักกันใหญ่เลย ทีนี้พอเป็นทีมเดิมกล่องเดิม เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนกลับมาบ้านเก่า แล้วในเรื่องของการแสดงต้องเคาะสนิมด้วยไหม ไม่เลยนะ เพราะเดิมทีเป็นคนทำการบ้านดี แล้วพอนานๆทีจะรับละครก็น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่อ่านบทแทบจะทุกหน้าเลย เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยาก บวกกับกลับได้กลับมาเจอผู้กำกับที่น่ารัก เขาก็ไม่ได้เข้มงวดให้เราเครียด เอาแค่แบบพอได้ในระดับหนึ่ง แต่เอาจริงๆแล้วบางฉากก็มีความรู้สึกว่าไปได้อีกนะ แต่ผู้กำกับบอกว่าพอแล้ว เราเลยรู้สึกว่าแบบนี้ก็สนุก เพราะเราเป็นคนหนึ่งที่ถ้ารู้สึกกดดันมันจะยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีก กลับมารับละครเรื่องหนึ่งแล้วมีความรู้สึกติดใจอยากเล่นต่ออีกไหม เอาจริงๆลึกๆค่ะ ตอนนี้แทบจะไม่มีพื้นที่นะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงลูกเอง จะมาบวงสรวงเนี่ยก็คือต้องจัดการเรื่องลูกก่อน เพราะว่าเราเอาเรื่องลูกเป็นหลัก แล้วก็มีงานประจำหลายอย่างที่ต้องทำด้วย ถามว่าคาดหวังแค่ไหนกับเรื่องนี้ เชื่อว่าจากเนื้อเรื่องและบทบาท ทุกคนคงจุใจ ถ้าจะมองว่าเป็น masterpiece ของเรา ก็เป็นการอำลาค่ะ อำลานี่หมายถึงจะเล่นเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วจริงๆ ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วจะไม่รับมาตั้งนานแล้ว ไม่งั้นก็คงไม่หายไป สิบห้า ปี อย่างที่บอกถ้าเรื่องนี้มันไม่เข้มข้น ไม่ได้เล่นเป็นสองตัว ไม่ได้บทบาทที่ทุกคนชื่นชอบ เพราะว่าทั้งเรามีทั้งร้องเพลง ดราม่า อาละวาด เอาเป็นว่าบทบาทที่ทุกคนชอบจะได้เห็นหมดเลยในเรื่องนี้